บทเฝ้าเดี่ยว ซีรีส์ 40 วันในชุมชนแห่งความรัก วันนี้ก็เป็นวันที่ 32 แล้วนะครับพี่น้อง หัวข้อพระคัมภีร์วันนี้สำหรับใคร่ครวญและสนทนากับพระเจ้าก็คือ 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 5 ที่กล่าวว่า ในทำนองเดียวกันท่านที่อ่อนอาวุโส ก็จงเชื่อฟังคำของพวกผู้ใหญ่ อันที่จริงให้ท่านทุกคนมีความถ่อมใจในการปฏิบัติต่อกันและกัน ด้วยว่าพระเจ้าทรงเป็นปฏิปักษ์กับคนเหล่านั้นที่ถือตัวจองหอง แต่พระองค์ทรงสำแดงพระคุณแก่คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน พี่น้องที่รักครับจากพระคัมภีร์ข้อนี้ท่านเปโตรก็แนะนำให้คริสเตียนเรามีความถ่อมใจ เพราะเราจะได้รับพระคุณจากพระเจ้านะครับ ส่วนคนที่เย่อหยิ่งจองหอง ก็เท่ากับเป็นปฏิปักษ์หรือก็คือเป็นศัตรูกับพระเจ้าเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องครับคุณทราบไหมครับว่าความบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออะไร มันก็คือความเย่อหยิ่งจองหองนั่นเอง ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือทูตสวรรค์ลูซิเฟอร์ ซึ่งก็คือซาตานนะครับ มันได้รับการทรงสร้างมาจากพระเจ้าอย่างยอดเยี่ยมเหนือใครๆ แต่ว่ามันกลับเย่อหยิ่งแล้วก็ตั้งตัวอยากเป็นพระเจ้าซะเอง สุดท้ายก็เลยถูกพระเจ้าขับไล่ตกจากสวรรค์นะครับ แต่ตัวอย่างในทางตรงกันข้ามก็คือพระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้า และทรงสภาพเดียวกับพระเจ้านะครับ พระองค์มีพระลักษณะของพระเจ้าครบทุกประการ เปี่ยมด้วยฤทธิ์อำนาจแบบพระเจ้า แต่ก็ยังยอมถ่อมตัวถ่อมใจมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ในฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อ 6-7 กล่าวว่า พระเยซูทรงสภาพของพระเจ้าได้สมัครใจที่จะรับสภาพของการเป็นทาสผู้รับใช้ ด้วยความถ่อมใจจนถึงความมรณาที่กางเขน แล้วก็ในยอห์นบทที่ 13 ข้อ 4 กล่าวว่าพระเยซูก็ได้ถอดเสื้อออกเอาผ้าเช็ดตัวคาดเอว แล้วก็เทน้ำลงในอ่าง เอาน้ำมาล้างเท้าเหล่าสาวกด้วยผ้าเช็ดตัวที่คาดเอวนั้น เห็นไหมครับพี่น้องนี่เป็นการแสดงออกถึงความถ่อมใจที่เป็นรูปธรรมที่สุดนะครับ ในโลกนี้ไม่เคยมีอาจารย์คนไหนนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มีลูกศิษย์ติดตามหลายพันหลายหมื่นคน แล้วเขาก็ถ่อมใจมาล้างเท้าให้กับลูกศิษย์ ผมเองไม่เคยเห็นเกจิอาจารย์ดังๆ ที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ถ่อมใจมาทำแบบนี้ให้กับลูกศิษย์ของตัวเองเลยนะครับ ก็เห็นมีแต่ลูกศิษย์คอยปฏิบัติรับใช้ แต่ว่าพระเยซูผู้มีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ทำการอัศจรรย์เหนือธรรมชาติได้มากมาย แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดัง กับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือถ่อมตัวถ่อมใจมาล้างเท้าที่เหม็นแล้วก็สกปรกให้กับเหล่าลูกศิษย์ของตัวเองนะครับ พี่น้องครับคุณรู้ไหมครับว่าในยุคสมัยชาวยิวเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อน งานล้างเท้าจัดว่าเป็นงานที่ต่ำต้อยที่สุด ก็มีแต่ทาสเท่านั้นแหละครับที่ทำงานนี้ให้กับเจ้านาย แต่พระเยซูกำลังล้างเท้าให้กับสาวกทีละคน พระองค์กำลังสอนเรานะครับด้วยการกระทำที่ถ่อมใจ ไม่ใช่สอนเราด้วยปากเท่านั้น คุณทราบไหมครับว่าคริสเตียนเราได้รับการไถ่และบังเกิดใหม่แล้ว เรามีตัวตนใหม่ที่ไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป เรามีคุณค่าและมีความสำคัญมากในสายตาของพระเจ้า เราเป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์เลยนะครับ มีค่ามากแค่ไหนก็มีค่ามากถึงขนาดที่ พระเจ้ายอมให้พระบุตรองค์เดียวมาตายอย่างทรมานสาหัสที่กางเขนเพื่อรับโทษผิดบาปแทนเรา นี่แสดงถึงการที่พระเจ้ามองว่าเราเป็นคนมีคุณค่าและมีความสำคัญมากเลยนะครับ พี่น้องครับงานที่คุณทำขณะนี้หรือว่าฐานะทางสังคมของคุณ ไม่ใช่เป็นตัวบ่งบอกถึงคุณค่าที่แท้จริงของคุณนะครับ แต่สิ่งที่พระเยซูได้ทำบนกางเขนเพื่อคุณต่างหากล่ะ มันเป็นหลักฐานชัดเจนที่แสดงให้เห็นว่าคุณมีคุณค่าที่สุดในสายตาของพระเจ้าผู้ได้สร้างคุณขึ้นมา ต่อไปนี้เป็นขั้นตอนที่คุณจะร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการพัฒนาอุปนิสัยความถ่อมใจของคุณให้มากขึ้นนะครับ ความถ่อมใจในขั้นตอนแรกก็คือ การที่เรายอมรับว่าทุกสิ่งที่เรามีเราเป็นในขณะนี้ เราล้วนได้รับมาจากพระคุณของพระเจ้าทั้งสิ้น เราถ่อมใจยอมรับว่าถ้าปราศจากพระเจ้าแล้ว เราก็ไม่มีอะไรเลย คือถ้าคุณเป็นคนถ่อมใจแสดงออกโดยการขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี หรือแสดงออกด้วยการที่คุณรู้สึกซาบซึ้งในพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอ ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้ผมก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีด้วยนะครับ คุณมาถูกทางแล้วในการติดตามพระเจ้า คราวนี้มาดูความถ่อมใจในขั้นตอนที่2ก็คือ การที่เรายอมรับว่าแผนการของพระเจ้านั้นยอดเยี่ยมกว่าแผนการของตัวเราเอง คือว่ามันไม่ผิดหรอกนะครับที่คุณจะมีความฝันมีแผนงานของตัวคุณเอง แต่คุณจะต้องตระหนักเสมอด้วยความถ่อมใจว่าแผนงานของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าแผนของคุณ พระเจ้ามีวัตถุประสงค์บางอย่างที่ได้สร้างคุณมา และให้คุณใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้นะครับ คราวนี้มาดูความถ่อมใจในขั้นตอนที่3นะครับ ก็คือเมื่อคุณรับรู้ตระหนักถึงแผนการว่าแผนการพระเจ้ายอดเยี่ยมกว่าแผนของคุณแล้ว คุณก็ควรยอมจำนนที่จะก้าวเดินไปตามแผนการของพระเจ้าทีละก้าวนะครับ การจัดเตรียมและการทรงนำจากพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม คุณควรจะมีความเชื่อว่า พระองค์นั้นได้เตรียมแผนการสำหรับคุณไว้อย่างดีแล้ว และพระองค์ก็จะเปิดเผยให้คุณรู้เพียงทีละก้าวนะครับ คุณจะไม่เห็นแผนทั้งหมดของพระองค์ทีเดียว แต่ถ้าคุณยังไว้วางใจก้าวไปตามแผนนั้น นั่นก็แปลว่าคุณถ่อมใจที่จะยอมรับในแผนของพระองค์อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ พี่น้องครับผมเองก็มีความฝันมีแผนการของตัวเอง แต่เมื่อผมได้มาเป็นคริสเตียน ได้มาเดินกับพระเจ้าหลายสิบปี ผมก็พบเสมอว่าแผนของพระเจ้านั้นดีกว่าแผนของผมเองมากมายหลายเท่าเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เมื่อผมวางแผนอะไรของตัวเองแล้ว ผมก็จะคอยเฝ้าสังเกตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ผมจะมีสติหมั่นทูลถามพระเจ้าเสมอก่อนที่จะตัดสินใจ คุณรู้ไหมครับว่า พระเจ้าจะไม่บอกทางให้คุณรู้ทั้งหมดอย่างละเอียดในคราวเดียว แต่คุณจะรู้ล่วงหน้าเพียงทีละก้าวสองก้าว เพื่ออะไรล่ะครับ ก็เพื่อคุณจะได้ถ่อมใจร่วมมือก้าวเดินไปพร้อมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก้าวต่อก้าวในทุกๆวัน จากนั้นคุณก็จะอัศจรรย์ใจที่คุณมารู้สึกตัวอีกที คุณก็กำลังคืบหน้าเข้าไปสู่ความสำเร็จตามแผนการที่ยอดเยี่ยมของพระเจ้าอย่างไม่รู้ตัวเลยนะครับ พี่น้องครับคุณสามารถที่จะเขียนแผนธุรกิจ แผนครอบครัว หรือแผนต่างๆในชีวิตของคุณได้ แต่คุณจะต้องไม่ลืมพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ 16 ข้อ 1-5 ที่กล่าวว่า มนุษย์วางแผนงานของเขาแต่พระเจ้าเป็นผู้กระทำให้สำเร็จนะครับ ดังนั้นเฝ้าเดี่ยววันนี้ผมขอหนุนใจให้คุณหยุดนิ่งสัก 10 นาที อธิษฐานทูลขอการจัดเตรียมการทรงนำ และก็ถ่อมใจลงร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ สังเกตแผนงาน และน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ แล้วอย่าลืมถ่อมใจ ปรับแผนชีวิตของคุณให้สอดคล้องไปในแนวเดียวกับพระเจ้านะครับ จากนั้นผมรับรองว่าคุณจะได้พบกับความสำเร็จอย่างอัศจรรย์เลย ความถ่อมใจในขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ การนอกจากการถ่อมใจต่อพระเจ้า แล้ว มันจะเป็นการนำมาซึ่งการถ่อมใจต่อมนุษย์คนอื่นๆด้วยนะครับ โดยทั่วไปแล้วถ้าจิตใต้สำนึกของคุณมีความถ่อมใจต่อพระเจ้า คุณก็จะมีความถ่อมใจต่อผู้อื่นโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าจิตใต้สำนึกของคุณเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งจองหองต่อพระเจ้า คุณก็จะเย่อหยิ่งจองหองต่อเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆไปด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยววันนี้ให้คุณทบทวนตัวเองดูว่า คุณแสดงความเย่อหยิ่งจองหองต่อเพื่อนมนุษย์คนใดอยู่หรือเปล่า ถ้ามีพฤติกรรมนี้ผมขอหนุนใจให้คุณสารภาพต่อพระเจ้าและกลับใจใหม่ แล้วคุณจะได้รับพระคุณความเมตตาจากพระเจ้าอย่างคาดไม่ถึงเลยนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนถ่อมใจแล้วทั้งต่อพระเจ้าต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคน ผมก็ขอชื่นชมคุณ เพราะว่าคุณกำลังเป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่ใช้การได้ คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของผู้สร้างชุมชนแห่งความรักของพระเจ้าได้อย่างเกิดผลมากมาย อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ